ทุกคนตรงนี้ถนนเทสาพัฒนาสายหลักเลยซึ่งคู่ขนานกับเพชรเกษมเราจะเจอ S Fruit Smoothie ทุกคนซึ่งจะเป็นร้าน เกี่ยวกับแนวสุขภาพด้วยนะ เป็นผลไม้ปั่นสมูทตี้มะพร้าวอะไรอย่างเงี้ย healthy healthful สุดฤทธิ์ตรงนี้ทั้งเส้นบอกอีกย้ำอีกช่องหนึ่งนี่เป็นช่องหลักนะทุกคนช่องหลักเราต้องบอกต่อเพราะตรงนี้ช่องนี้เป็นช่องสำคัญช่องเราเป็นช่องที่แบบง่ายๆมีคนติดตามพอสมควรแต่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆอย่างน่าตกใจแล้วก็มีโฆษณาเข้าเป็นร้อยๆตัวแล้วนะจ๊ะเดี๋ยวจะหาว่าคุยนี่ตรงนี้จะเป็นแบบว่าตอนเย็นๆจะมี คนขายของเต็มไปหมดเลยทุกคนจ๋ายิ่งกว่าถนนคนเดินอีกนะฮะและตอนตลาดนัดวันอาทิตย์ก็อยู่ตรงนี้เหมือนกันทุกคนจ๋าไม่ไกลจาก S Food Smoothie ทุกคนเดี๋ยวเราจะมาจัดฮะแต่เราเก็บขอเก็บบรรยากาศบอกต่อให้ชาวโลกรู้สักนิดนึงฮะทุกคนเดี๋ยวเราเดินตรงไปตรงนี้เนาะ เดินต่อทุกคนถนนเทสาพัฒนาทุกคนจ้ะนี่ซอยบุญวันโนค่ะจะมีอาจารย์สอนภาษาอังกฤษของหาดใหญ่วิทยาลัยครับอาจารย์เยาวณีบุญวันโนอะไรประมาณนี้สอนภาษาอังกฤษเก่งมากเรารู้จักนะถึงแม้เราจะแบบว่าไม่ได้ใช้ชีวิตอยู่หาดใหญ่นานแล้วแต่เราก็แบบว่ารู้จักความเป็นหาดใหญ่อยู่บ้างว่าใครเป็นใคร พูดดอกไม้สวยๆทุกคนดูสิเห็นไหมเนี่ยทุกคนถ้ามาวันอาทิตย์นะตอนเช้าวันอาทิตย์ทุกคน จะเต็มไปด้วยคนค่ะ4แยก3แยก5แยกตรงนี้ค่ะจะเป็นที่ตั้งของตลาดนัดวันอาทิตย์ที่ใหญ่ที่สุดของหาดใหญ่แล้วก็ทุกเย็นจะเป็นตลาดนัดถนนคนเดินแต่เขาไม่เรียกว่าถนนคนเดินเพราะเขาไม่แคร์สื่อนักท่องเที่ยวใครมีบุญวาสนาถึงจะมาเจอเห็นไหมเราเดินเดินอยู่จะไปคิดไหมล่ะว่าจะเจอ S Food Smoothie ร้านที่เมื่อกี้อะค่ะน่ารักมากแต่พรุ่งนี้เราต้องจัดให้ได้เพราะวันนี้เนี่ยยุ่งค่ะเราต้องรีบไปเพราะว่า กระทันหันนิดนึงทุกคนจ๋านะฮะนี่ฮะบรรยากาศตอนที่ยังตลาดยังไม่มาถึงวันอาทิตย์ไง แต่วันพุธก็จะมีตลาดเล็กๆตลาดเจ้าพรหมทุกคนอันใครมาหาดใหญ่ลงเครื่องแล้วเนี่ยบางทีนั่งผ่านแต่หาดใหญ่ในไม่รู้ตัวเพราะเป็นแหล่งทำเลทองที่ใครมีบุญญาธิการบุญวาสนาถึงจะได้มาสัมผัสบอกตรงเลยนะนี่ไม่ได้อวยทุกคนและขวามือตรงนี้ก็จะมีร้านอาหารค่ะ ครัวบางรักก็อร่อยมากตรงนี้ค่ะ เนี่ยทั้งซอยตรงนี้ค่ะเต็มไปด้วยแม่ค้าวันอาทิตย์เลยทุกคนจ๋า นี่คือบรรยากาศหาดใหญ่ในนะเดี๋ยวเราให้ดูคร่าวๆก่อนแล้วกันว่าสองข้างทางซึ่งเป็นถนนเทสาพัฒนาแห่งนี้เนี่ยจะขนานกับเพชรเกษมด้านหน้านะขวามือด้านหน้าจะมีขนานกับถนนเส้นที่เราเดินอยู่ก็ไปไหนได้รู้ไหม ไปสนามบินหาดใหญ่ได้ทุกคนเวลาใครลงเครื่องมาเวลาจะเข้าเมืองต้องผ่านหาดใหญ่ในแห่งนี้ค่ะแวะมาได้ไปวัดหาดใหญ่ในไปไหว้พระนอนที่สวยที่สุดพระนอนที่ใหญ่อันดับ3ของประเทศเลยทุกคนจ๋าเห็นไหมสองข้างทางจะเริ่มมีแล้วเริ่มมีบรรยากาศอย่างเงี้ยค่ะไปเรื่อยๆแต่ตอนเย็นเขาจะออกกันมามีขายขนมพิมพ์ขนมโค ขนมที่หากินยากนะฮะน้ำเต้าหู้เย็นตาโฟมีหมดเลยนะฮะแต่สมูทตี้ S Fruit Smoothie เมื่อกี้ ไม่ต้องรอวันไม่ต้องรอเวลาฮะเปิดแต่เช้าทุกวันเลยค่ะทุกคนจ๋านี่ฮะ มีตลาดนัดเนี่ยฮะยังไม่มีคนมาขายไงเพราะไม่ใช่วันอาทิตย์ไงทุกคน เราจะให้เห็นถนนเทสาพัฒนาที่ขนานกับเพชรเกษมด้านนอกนะฮะ โอเคเนาะแต่นี้เรากำลังจะให้เห็นว่าในซอกซอยจะเป็นแบบนี้ค่ะทุกคน เห็นไหมฮะ เข้ามาในซอยนี้ก็จะเป็นบ้านคนเยอะมากบ้านคนนี่คือรถรารถเข็นที่เขาจะออกพร้อมจะออกขาย นะฮะตอนเย็นๆนะทุกคน ก็ทำกันสดๆเลยยำยมนะฮะ สเต๊ะปลาหมึกชุบแป้งทอดอะไรประมาณนี้ฮะบรรยากาศสบายๆนะครับ ท่านใครมาหาดใหญ่อย่าลืมแวะหาดใหญ่ในคนส่วนน้อยฮะไม่ค่อยรู้หรอกว่าหาดใหญ่ในคืออะไรทำเป็นไม่ใส่ใจไงรู้จักแต่หาดใหญ่หาดใหญ่กิมหยงกิมหยงตลาดสดก็ยังไม่รู้เลยว่าอยู่ตรงไหนหาหอนาฬิกาอยู่ตรงตลาดสดบางคนก็งงอยู่ตรงไหนพอพาเขาไปมอไปนอนที่มอไปนอนที่โรงแรมเดอะเรสทุกคนก็จะรู้จักแต่เดอะเรสเซ็นทรัลเฟสติวัล หรือ โรงแรมถ้าไปสนามบินก็จะมีโรงแรมหนึ่งนะนัชนาหาไม่ใช่นัชนาฮิลบูติกอีนั้นเป็นโรงแรมที่ดีที่สุดเลยย่านนั้นนะฮะมีบูทรีบูรูมคาเฟ่ที่ดีที่สุดอร่อยมากเป็นแนวแบบฮาลาลค่ะทุกคน ฉะนั้นเนี่ยช่องของเราจะเป็นช่องที่บอกต่อสิ่งดีๆโรงแรมดีๆร้านค้าดีๆคาเฟ่ดีๆต้องดีจริงๆนะไม่นั้นเราจะไม่มีโอกาสได้ไปบอกต่อแน่นอนเพราะว่าบางทีฟ้าดินไม่ได้ลิขิตให้เราไปเจอ ร้านที่ดี เสมอไปถูกปะแต่ถ้าไปเจอแล้วเนี่ย เราไม่พลาดที่จะมาบอกต่ออย่างร้านเนี่ย S Food Smoothie เราจองไว้แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะไปฮะ เพราะวันนี้เนี่ยรีบไงฮะทุกคนพอเจอปั๊บถ่ายคร่าวๆมาให้ดูก่อนทุกคนจ้าสำหรับคลิปนี้ช่องนี้ ฝากติดตามนะมาลุ้นกันฮะทุกคนเพราะเดี๋ยวอีก2วันเนี่ยเราจะไป 2-3 วันเนาะจะไปงานโรงเรียนเงาะนาสารหลังจากนั้นก็จะไป งานหลังศาสตร์อุตรดิตถ์นะฮะทุกคนแต่ก่อนหน้านี้ก็ไปหลีปงหลีเป๊ะไปราชบุรีมาได้รับการต้อนรับจากโรงแรมที่ดีงามมากๆทุกคนร้านค้าคาเฟ่น่ารักมากเดอร์คาเฟ่เดอร์ลอนดอนที่ราชบุรีก็เพิ่งไปมายิ่งใหญ่อลังการมากเนี่ยเดินทะลุกันหมดเลยทุกคน นะฮะ น่ารักมากบรรยากาศบ้านเรือนที่เนี่ยเห็นไหมเขาถึงไม่ต้องง้อนักท่องเที่ยวหาบ้านคนเยอะมาก หาดใหญ่ในตลาดของเขาจะเป็นแบบแนววิถีชีวิตที่ ไม่ซ้ำใครค่ะมีแต่ของดีปังๆไอ้ดอกนี้สวยจัง เจอกันคลิปหน้าครับทุกคน